สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันยามบ่ายกับเราสองคนแล้วที่คุยแซ่บShow นะวันนี้พิธีกรของคุณคือคู่
ค่ะ
original ของรายการครับ
อ๋อ คือจะบอกว่าอยู่มายาวนานเก่าแก่ใช่ไหมเขาไล่ก็ไม่ออก
อยู่มาตั้งแต่ รักงานนี้มากกว่า
<laughs> ใช่แล้วเรารักงานของเราค่ะ
ที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็ถือว่าเป็น original เป็นคลาสสิกเหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็เลยคนที่ต้องมีอายุไล่เลี่ยกันในวงการบันเทิงเนี่ยถึงจะสัมภาษณ์กันได้
<laughs> เราออกจะอ้อ
โอเคนะ
โอเค
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าข่าวนี้กันก่อนนะจะบอกว่า ถึงในความโศกเศร้าเนี่ยแต่มันก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ เมื่อเพื่อนแท้ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ อย่างพี่ตั้มสมประสงค์ปรึกษาพี่นีโน่เมธานีเตรียมดูแลครอบครัวต่อของพี่โอ-วรุฒด้วย
ค่ะ
จะได้ไปแบบส่บายหายห่วง
ใช
โดยพี่ตั้มเนี่ย ซึ่งแกเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกับพี่โอน่ะได้กล่าวว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่า พี่โน่ได้บอกนะคะว่าตอนที่ ไปหาพี่โอ-วรุฒนะคะ แล้วก็ได้ทราบว่าพี่โอเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือดซึ่งวันเดียวเนี่ยลามไปทั่วร่างเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้เกิด ไตวายช็อกแล้วก็ไตวายนะคะ
ใช่
ซึ่งก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะคะ ซึ่ง ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้วอย่างที่พี่โน่ได้บอกพี่ตั้มว่าจะดูแลครอบครัวของพี่โอต่อนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอ้โหเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ
แล้ว ใช่ใช่
เห็นไหมว่าเขารักกันมากเลยอะพี่
และล่าสุดนะเพื่อนวงการบันเทิงก็ส่งหรีดร่วมงานศพพี่โอ-วรุฒนะครับจนล้นศาลาสวดอภิธรรมศพคืนแรกก็ยังเงียบเหงานะครับมีพี่นีโน่มีพี่ตั้มเพื่อนสนิทนี่คอยช่วยต้อนรับแขกอยู่ด้วย
เนาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มเพื่อนดารานี่จะเตรียมจุดเทียนเป่าเค้กวันเกิดให้
ค่ะ
17 กันยายนนี้ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งรูปแบบงานนะคะ ก็คือจะเป่าในงานศพเลยเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะตกลงกันอีกทีว่าจะจัดรูปแบบยังไงดี คือเหมือนเป็นจัดเป็นงานวันเกิดให้กับพี่โอ-วรุฒไปในตัวด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณภาพข่าวจากช่องวันด้วยนะครับ และขอบคุณข่าวจากไทยรัฐและเดลินิวด้วยแล้วกันนะครับผมมาแขกรับเชิญของเราวันนี้แซ่บโอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
รีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs>